กับตกเลยเหรอพี่
หรอวันนี้หายไปทั้งวันเลย เรียนหนักมาก เขาเก็บโทรศัพท์เลยอะเวลาเรียนใช่ ยึดเลยไม่ได้เล่นเลยตอนพักก็ห้ามเล่น ใช่ใช่ แต่จริงแล้วเอ็มมีความลับเอ็มอะ มีโทรศัพท์อีกเครื่องใช่ไหม ไม่บอกนะเอ็มก็จะแอบเล่นเอ็มเห็นทุกอย่างแหละแต่กดรีไม่ได้เพราะว่าพี่ก้องกับพี่ปิ๊กอะเขาเล่นทวิตเตอร์อยู่ ถ้าเอ็มรีปุ๊บเขาจะรู้เอ็มมีโทรศัพท์อีกเครื่องนึง เอ็มก็เลยรีไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ ห้ามบอกนะอันนี้ความลับสุดยอด แอบไปเล่นในห้องน้ำเลย ไม่บอกเลย ไม่ได้ไม่ได้บอกไม่ได้ สนุกค่ะ ร้อน ร้อนโอ้ ร้อนมาก
นั่งไปไหนบ้าง เอ็มไม่ต้องมาทางนี้ก็ได้ เอ็มไปทางนู้นก็ได้ เอาเลยเอ็มทุกมุมเลย
เป็นตึกตักตึกตัก ปักปักปัก
นี่ค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
เห็นแล้ว
เห็นอะไร
เห็นลาย
เหนื่อยไหมเอ็ม
ไม่ค่ะวันนี้ได้พัก
เอ็มเมื่อกี้มีใครบอกอะไรเอ็มเปล่า
วันนี้เริ่มเร็ว
ถามเอ็มว่าเมื่อกี้มีใครฟ้องอะไรเปล่า
ฟ้องมีคนฟ้อง
จริงมาก
ฟ้องแล้ว
อย่าถือสาหน้านะ
รู้ได้ไงคะ
อ้าวมีพายกระซิบ
ใครบอก
ไม่บอก บอกแล้วล่ะบอกแล้วล่ะ
ใครบอกใครบอก
ไม่ขายกระซิบ
ใครกระซิบ ถ่ายรูปคนอื่นเหรอคะ เนี่ยดูดิดูเนี่ยหลักฐาน พี่เมย์ว่าไงเนี่ย มาเต็มเลยพี่เมย์ดู
เสียงนี่ของใคร
ครับ ของใครคะ
ของใครนะไม่ใช่
พลอยกันไหม
พลอยพลอย
อ๋อของพี่พลอย
ของพี่พลอย
หลบเลย หลบเลย ฟังหน่อยนะ ลำวงเมื่อคืนเหรอ ลำวงใครลำให้ดูหน่อย
ไหนมาเอาอีกรอบ
มัดลำวงให้เอ็มดูเลย
เดี่ยว
มัดเอาอีกรอบเร็ว
เอ็มจ๋า
มัดไปนู่นอีกแล้วนะพี่ก่อน
บ้านเดี่ยว
มัด
พี่มา
มัดแกไม่
อะไร
เอามา
พี่พลอยนะ
ยืนยืน
อ้าว
ให้น้องเหรอให้น้องหรือถ่ายพี่
อะไรนะ เดี๋ยวเอ็มไม่ใช่หนึ่ง
ผิดแล้วผิด
โทรศัพท์เรานี่โทรศัพท์เรานี่
ทุกคนหน้าจอก็เป็นอย่างนั้น
หน้าจอทุกคน
หน้าจอทุกคนเป็นแบบนี้หมด
โทรศัพท์ใคร
ไม่ใช่ละ
โทรศัพท์หายอ้าวนี่ของเอง
อะไรเต็มหมด
มันไม่ยื่นแล้วมันไม่ยื่นแล้วมันไม่ยื่นแล้ว
เห็นไหมยังไม่พ้นรอบสักทีเลยเนี่ยไปดู
ตรงนี้ยังไม่หมดเลยยังไม่หมดเลยตรงเนี้ยไม่ใช่มัดแล้วนะ
ใครไปเกาหลีมั่ง
เกาหลีก็มา
พี่จอยค่ะพี่จอย พี่จอยไปเกาหลี
น่ารักที่ไปแล้ว
ให้เอ็มดูพี่จอย
หลบฉากเลยพี่นิกไปพี่นิกไปพี่นิกไปโอเค
ไป นิ้วอ่ะอย่างนี้แหละ
ทำไมพี่จอยจะไปขอบคุณค่ะ
คุณค่ะ
มัดต้องหัวเราะ แปะกระติกกับแรงๆโมโห
นี่ของพี่จอยเลยได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวพี่จะไปอยู่ตรงนั้น
เออน้องรักตรงนี้นะน้องรักตรงนู้นไม่เลย เดี๋ยวนะถ่ายแค่ครึ่งตัว ถ่ายครึ่งตัวเป็นอย่าง
เอา
ไม่ติดไม่ติด
เดี๋ยวนะโทรศัพท์ วันนี้มันไปไหน
เอ็มเล่นใหญ่ตลอด เพิ่มแสง
นี่ค้างแล้วอ่ะ
อ้าวไงปักอะไรเมื่อกี้
สวยค่ะ
เห็นพี่นกเห็นว่า ใครเขาไม่ตัดพี่นกตั้ง
รูปนี้น่าเกลียดมากเลยเมื่อกี้
เก็บไว้เก็บไว้ค่ะ
ลบยังไง
เก็บไม่ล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 บ
น่าเกลียดมากเลย
พลาดแล้วเอ็มพลาดแล้ว เอาใครอย่าเพิ่งยื่นนะพี่จอยยื่นก่อน
ขอบคุณค่ะ
อย่าเพิ่งยื่นให้พี่จอยยื่นก่อนนะ
ไฟมันดับไปป่ะคะ ไม่จริง
นี่ไฟเอ็ม
นี่สว่างแล้ว
จริงอ๋อ
อ๋อ
หน้าจอ
หน้าจอดำ
หน้าจอ
มืดหน้าจอมืด เอ็มไม่เกี่ยวเอ็มไม่เกี่ยว
พี่จอยปรับขาวๆนะ
ซื้อใหม่เลย
ไม่ปรับแต่ง
ไม่ตกใจจริงอ่ะ
หน้าจอมืดหน้าจอมืด
หน้าจอมืดใช่ไหมคะพี่
จำไม่ได้
เอ็มขาวเอ็มขาว
พี่จอยมุสาแล้ว
เสียงไม่รู้เลยอ่ะ
แก อะไรอ่ะด้วยเนี่ยเห็นไหม
จริงมากจริง
ไหน
ปรับไม่ได้ ชอบ
แต่บางทีก็มี
นี่ค่ะ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วตรงนี้หมดรอบแล้วตรงนี้ ตรงนี้หมดรอบแล้ว เขาวนทางวนแล้ววนทางวนแล้ว ตรงนี้หมดรอบแล้วตรงวนทางวนแล้ว
คนนั้นนะคะรู้หน่อยไปเกาหลีอ่ะคนนั้นจะไปเกาหลี
เสื้อขาวไว้เอง
เสื้อขาว
มืดมาก
เห็นไหมให้ดูถ่ายดู
เขาบอกมืดเขาบอกมืด
เขาบอกมืด ประหยัดแบต
อันนี้ไปของแปะ
กล้องพี่ คุยแบบ กล้องของกันเรียกว่า เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาแล้วหนูแดงไปไหน หนูแดง
หนูแดงอยู่นี่
เนี่ยโทรศัพท์หนูแดง
โอเคโอเค หนูแดงมาหากันมามา
ไปไปเลยหนูแดงไปเลย
เต้นก็เคยเต้นมาแล้วจะกลัวอะไร
กลัวอะไร
โห
เปล่าจ้า
เปล่าจ้าด้วย
ไหน
ผู้เชี่ยวชาญในการเซลฟี่
มันไปเยอะจริง
โอ๊ย นี่ก็เล่น
ไปค่ะจริงจริง
จริงจริง
จริง
ไม่จริงจริงเลย
มา นี่เลย
2 ทุ่มแล้ว
เอ็มร้อยช็อต
เราสร้างแท็กใหม่ให้
เออสร้างแท็กใหม่สร้างแท็กใหม่
2 ทุ่มแล้ว
2 ทุ่มแล้วค่ะ
หนูแดงมาแล้วมาถ่ายกันจะไปละ
นับถอยหลัง อุ้ยได้พี่จอย9
เซลฟี่เลยค่ะ มาละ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  มาเร็วเร็วมาเร็ว
หนูแดงเอ็มเรียกอ่ะ
เราเคยเต้นด้วยกันแล้วนะเธอ ก็เพราะว่าเคยเต้นไง คุณก็เป็นซะอย่างเงี้ย
หนูแดงโฟกัสช้ามาก
ฮัลโหล หนูแดงไม่มาเหรอ ไหนมานี่เร็วมานี่ก่อนจะไปเรียนแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวน้องขึ้นสายหนูแดง
อันนี้คือหนูแดงนะคะ โอ้บ๊ายบาย อ่ะ คุณขา
อ้าวเราไป
ไม่ได้แล้วไปแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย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  บ๊ายบาย คุณก็เป็นอย่างนี้ อะไรหรอ ไม่น่านานนะ ไม่น่านานค่ะน่าจะชั่วโมง ไปไหนต่อ
พี่จอย
ไม่รู้ได้ไงว่า
เอ็มทำอะไรกับ